สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับเสี่ยวเอ้ออนิเมะภาคห้า ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟพระจันทร์ยิ้ม กลิ่นหอมอร่อยมาก มีสารอาหารที่มีประโยชน์ ยี่สิบเก้า ชนิดในซองเดียว ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ เหมาะสำหรับคอกาแฟรักสุขภาพ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกัน คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ ในที่สุดก็มาถึงสมบัติล็อตสุดท้าย ถังซานดูเหมือนจะเสนอราคาพอเป็นพิธีเท่านั้น พอไม่ได้ต้องการมันมาจริงๆ ผู้อาวุโสที่หนึ่งอดไม่ได้ที่จะพูดกับเขาว่า ท่านผู้นำเผ่าต้องนำสมบัติล็อตนี้มาให้ได้ สิ่งนี้จะช่วยรับประกันชีวิตและความปลอดภัยของท่านได้อย่างมาก มันดีกว่าทักษะนิพพานของเผ่าสูญของเพลิงอมตะเสียอีก พวกเรายินดีจ่ายเงินไม่ว่าจะมีราคาแพงแค่ไหน ถังซานส่ายหัวเบาๆพร้อมเอ่ยว่า คราวนี้พวกเราได้โอ้อวดมากเกินไป หากยังชนะการประมูลสมบัติล็อตสุดท้ายอีก คนอื่นจะมองพวกเราว่าเป็นคู่แข่งจริงๆ และการประมูลเราก็ได้เสนอราคาสูงขึ้นมาก น่าจะเพิ่มรายได้ให้กับราชสำนักได้มาก ปล่อยสมบัติล็อตนี้ไปเถอะ ไม่เช่นนั้นเผ่าอื่นจะสงสัยในความร่ำรวยของเผ่าเราได้ อ่านที่จริง หากถังซานต้องการกายาสีทองอมตะ ยอมสามารถประมูลมาได้อย่างแน่นอน แต่สำหรับเขามันก็ไม่ได้มีความสำคัญมากนัก การใช้ไฟแห่งชีวิตเพื่อกระตุ้นใช้งานเจ้าสิ่งนี้ น่าจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ มิเช่นนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่จักรพรรดิอาสูรอมตะจะไม่มอบให้กับเหมยกงจือ นางคือความหวังของเผ่าสูรหงส์ที่จะกลายเป็นจักรพรรดิ แต่ท้ายที่สุดเผ่าอสูรของเพลิงอมตะก็ได้นำออกมาประมูล หากไม่มีปัญหาย่อมไม่นำออกมาในงานนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน เหรียญพลอยม่วง มีใครให้มากกว่านี้อีกหรือไม่ เสียงของจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ดังขึ้น นี่คือราคาสูงที่สุดที่ได้ปรากฏออกมาใหม่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในสายตาของเกือบทุกคน นี่คืออาวุธที่สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ได้โดยตรง และมูลค่าของมันก็อยู่เหนือกว่าเสาจักรพรรดิก่อนหน้านี้ แต่สำหรับถังซานก็ได้สิ่งของล้ำค่าเกือบทั้งหมดในการประมูลครั้งนี้แล้ว ตามความคิดของเขาสร้อยคออธิษฐานมีค่ามากที่สุด ตามด้วยหัวใจธรรมชาติ และโล่หินอัคนี ทั้งสามสิ่งนี้ก็อยู่เหนือกว่ากายาสีทองอมตะมาก สำหรับการป้องกันของกายาสีทองอมตะนั้นแข็งแกร่งมาก แต่ความสามารถในการป้องกันของโล่หินอัคนีจะเทียมได้หรือไม่ก็ยังไม่รู้ แต่ถังซานก็ไม่เชื่อว่าขุมกำลังบนโลกนี้หากจะเจาะทะลุการป้องกันของโล่หินอัคนีได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย และข้อดีอีกอย่างของโล่หินอัคนีคือใช้พลังสายเลือดในการกระตุ้นเปิดใช้งานที่สามารถทำได้ด้วยตัวเอง และที่สำคัญไม่ต้องเผาเปลวไฟแห่งชีวิต สองแสนเหรียญพลอยม่วง ห้อง วี ไอ พี หมายเลขหกจากเผ่าอสูรอสุรกายเสนอราคาที่สูงออกมา เห็นได้ชัดว่างานประลองต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิเผ่าอสูรอสุรกายต้องการเจ้าสิ่งนี้เพื่อนำไปเสริมความแข็งแกร่ง สองแสนห้าพัน เหรียญพลอยม่วง ห้อง วี ไอ พี หมายเลขสองจากเผ่าภูตทานตะวันก็ได้เสนอราคาตัดหน้า สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับธาตุไฟ และการป้องกันของเผ่าภูตทานตะวันก็ค่อนข้างอ่อนแอ หากได้กายาสีทองอมตะก็จะสามารถโจมตีด้วยการระเบิดพลัง ดังนั้นการมีมันย่อมจะเสริมความแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าสมบัติล็อตนี้จะตกไปอยู่ในมือของเผ่าอสูรหรือเผ่าภูตย่อมส่งผลต่องานประลองต่อสู้ การเสนอราคายังคงดำเนินต่อไป แต่ทุกครั้งที่ราคาเพิ่มมากขึ้น แต่ละคนต่างลังเลใจอยู่นาน ท้ายที่สุดเผ่าภูตทานตะวันเป็นผู้ชนะการประมูลสมบัติล็อตสุดท้าย ด้วยราคาที่สูงมากถึง สองแสนสามหมื่น เหรียญพลอยม่วง ขอแสดงความยินดีกับห้อง วี ไอ พี หมายเลขสอง และการประมูลครั้งยิ่งใหญ่นี้ก็ได้จบลงด้วยดี ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการส่งมอบสมบัติ โดยมีจักรพรรดิคอยดูแลคุ้มกัน ผู้ที่ชนะการประมูลในแต่ละล็อตให้เตรียมเหรียญพลอยม่วงให้พร้อม ส่วนใครที่ไม่มีสมบัติที่ต้องไปรับ ก็ให้ออกไปจากที่นี่ได้ หลังจากจักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์ได้ประกาศเสร็จสิ้นการประมูลครั้งยิ่งใหญ่ เขาก็ยิ้มออกมา ไม่รู้ว่ามีกี่สายตาที่มองมายังกายาสีทองอมตะอย่างไม่เต็มใจ แต่การประมูลครั้งนี้ก็ได้จบลงแล้ว หลังจากนี้เผ่าพันธุ์ต่างๆที่แข็งแกร่งและชนะการประมูลคงจะเตรียมความพร้อมสำหรับการแสดงความสามารถในงานประลองต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งจักรพรรดิต่อไป ถังซานไม่ได้รีบร้อนออกไปจากห้อง วี ไอ พี รอให้คนด้านนอกออกไปจากลานประมูลก่อน แล้วจึงค่อยพาผู้อาวุโสเผ่าต้นไม้ทองมุ่งหน้าตรงไปยังจุดรับมอบสมบัติด้วยท่าทางสง่างาม เมื่อมาถึงยังสถานที่รับมอบสมบัติก็ยังมีการส่งมอบอยู่ตรงหน้า กายาสีทองอมตะถูกรับไปโดยเผ่าภูตทานตะวัน หลังจากรับเสร็จคนต่อไปคือเหมยกงจือ นางกำลังรอสมบัติอย่างหน้ากากเทพปีศาจ ในการประมูลครั้งนี้ นางได้ชนะการประมูลสมบัติหลายชิ้น ส่วนใหญ่มีประโยชน์กับนาง โดยเฉพาะดาบปีศาจเงา แต่สำหรับหน้ากากเทพปีศาจ ถังซานไม่จำเป็นต้องถามก็รู้ดีว่า นางประมูลมันมาก็เพื่อเขา แน่นอนว่าถังซานก็ได้ประมูลสมบัติดีๆมามากมาย ส่วนหนึ่งก็เพื่อนางเช่นกัน แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะมอบให้กับนาง เหมยกงจือเสร็จสิ้นการรับมอบสมบัติ หันหลังกลับแล้วเดินออกมา ขณะที่กำลังเดินผ่านถังซานก็หยุดฝีเท้า หันหน้ามามองด้วยสายตาที่เร่าร้อน พร้อมพูดว่า เผ่าต้นไม้ทองร่ำรวยจริงๆ ผู้เข้าร่วมประมูลหลายคนที่รอต่อแถว ก็หันหน้ามามองพร้อมๆกัน รวมถึงเผ่าอสูรมังกร ถังซานยิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่า หากเจ้ายินดีแต่งงานกับข้า ข้าจะมอบของขวัญมั่นให้กับเจ้า แล้วเราจะไม่เข้าร่วมงานประลองต่อสู้ เจ้าคิดว่าดีไหม แน่นอน ถังซานตั้งใจหยอกล้อเหมยกงจือ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่นางจะไม่เข้าร่วมงานประลองต่อสู้ ใบหน้าของเหมยกงจือดูไม่ค่อยแยแส และกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ถูกถังซานพูดขัดจังหวะว่า เจ้าเมืองเมย อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ งั้นเอาอย่างนี้พวกเรามาเดิมพันกันดีไหม หากข้าสามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ ข้าเป็นฝ่ายชนะ แต่หากข้าผ่านเข้ามาไม่ได้ ก็ยินดีจะมอบสมบัติล็อตสุดท้ายที่ได้ประมูลมาให้กับเจ้า สมบัติล็อตนี้มีราคา หนึ่งแสนหกหมื่น เหรียญพลอยม่วง เหมยกงจืออึ้งไปครู่หนึ่ง นางไม่คิดว่าถังซานจะเดิมพันแบบนี้ ก็ลังเลใจอยู่สักพัก มรดกบรรพบุรุษของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัย แต่อย่างไรก็ตาม สำหรับนาง การแข่งขันคัดเลือกคู่ครองในครั้งนี้มีความสำคัญมากกว่า แล้วส่ายหัวไปมา พร้อมตอบว่าจะไม่มีการเดิมพันใดๆ แม้ว่าข้าจะไม่คิดว่าเจ้าจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ แต่ก็หวังว่าเจ้าจะสามารถผ่านเข้ามาได้ พอข้าต้องการพบกับเจ้าในการต่อสู้ เมื่อถึงตอนนั้นพวกเราค่อยมาแข่งขันกันบนเวที แล้วเจอกัน หลังจากพูดจบนางก็หันหลังแล้วเดินจากไป แน่นอนว่างานประลองต่อสู้เพื่อคัดเลือกคู่ครอง คือความสุขในอนาคตของนางกับถังซาน แล้วจะรับเดิมพันนี้ได้อย่างไร แม้ว่ามรดกของเสาจักรพรรดินางจะอยากได้มากก็ตาม เมื่อมองดูการจากไปของเหมยกงจือ มุมปากของถังซานก็ยิ้มออกมา ข่าวพอคาดเดาคำตอบของนางได้อยู่แล้ว และเชื่อว่าข่าวมีความสำคัญต่อหัวใจของนางมากกว่าเสาจักรพรรดิต้นนั้น และการสนทนาของพวกเขาในเวลานี้ต่างอยู่ในสายตาของจักรพรรดิ ดังนั้นถังซานจึงใช้การเดิมพันนี้ให้เหมยกงจือแสดงออกมาว่า นางไม่ได้สนใจเสาจักรพรรดิมากนัก เพื่อให้จักรพรรดิอาสูรจิ้งจอกสวรรค์คลายความสงสัยลงมา เพียงไม่นานก็มาถึงคิวของถังซาน แม้ว่าเขาจะไม่ได้ประมูลสมบัติล็อตสุดท้าย แต่ในแง่การใช้จ่ายเงินทั้งหมด และวิธีการเสนอราคา ย่อมเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในงานประมูลครั้งยิ่งใหญ่นี้ ซึ่งต้องถูกจารึกลงไปในประวัติศาสตร์ของการประมูลอย่างแน่นอน หลังจากรับมอบสมบัติชิ้นสุดท้ายเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็สุภาพกับเขาเป็นพิเศษ และได้มอบการ์ดซุปเปอร์ วี ไอ พี ความพิเศษของการ์ดนี้คือ ถังซานสามารถเข้าร่วมงานประมูลที่ลานประมูลของราชสำนักได้ทุกครั้ง โดยไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋ว และค่าธรรมเนียมการประมูลล็อตสุดท้ายจะได้รับส่วนลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือการสัมมนาคุณจากราชสำนัก การรับมอบสมบัติทั้งหมด ยกเว้นเสาจักรพรรดิเพียงอย่างเดียวที่ไม่สามารถนำออกไปได้ หลังจากนั้นถังซานก็รีบจัดการเก็บสิ่งของที่ได้มา แล้วก็เดินออกไป สำหรับการสำรวจหาความลับของเสาจักรพรรดิ เขาก็ไม่ได้รีบร้อน เพราะตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม และไม่สามารถแสดงความกระตือรือร้นมากเกินไปได้ เพราะจะทำให้จักรพรรดิเกิดความสงสัย สิ่งที่สำคัญที่สุดของมรดกเสาจักรพรรดิคือ การค้นหาเส้นทางการฝึกฝนให้กับมนุษย์ในอนาคต ไม่ใช่เพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเอง ดังนั้นสิ่งนี้จะไม่ถูกนำออกมาในงานประลองต่อสู้ หลังจากจ่ายเหรียญพลอยม่วงจำนวนมากพอ และรับสมบัติที่ประมูลมาทั้งหมด ถังซานและผู้อาวุโสก็รีบจากไปอย่างรวดเร็ว เขาต้องรีบกลับไปหาเหมยกงจือในฐานะถังซาน เพื่อปลอบโยนหัวใจที่บอบช้ำของนาง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ ท่านสามารถกดรับชมผู้ที่ดื่มดีเห็นผลได้จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ คาเฟ่ปิดไปไม่ได้อีกแต่พูดถึงนะจะออกไปไหนทีก็กลัวอีกอะวันนี้เป้มีตัวเลือกดีๆ เพื่อสุขภาพที่ดี หุ่นที่ปังมาแนะนำกันค่ะ นี่เลยค่ะ กาแฟพระจันทร์ยิ้มนะคะ บอกเลยนะว่าชอบมากแล้วก็คือต้องชงดื่มทุกวันทุกเช้าขาดไม่ได้จริงๆ เชื่อไหมว่าเขาผสมสารอาหารนะคะที่มีประโยชน์ถึง ยี่สิบเก้า ชนิดมาไว้ในซองเนี้ยซองเดียวเลย
อย่างโสม เห็ดหลินจือ โกจิเบอร์รี่ เมล็ดเจีย รวมถึงครีมเทียมจากมะพร้าวด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ เหมาะมากๆเลยกับสาวๆ ที่กำลังควบคุมน้ำหนัก และคนที่เป็นเบาหวานความดันก็ทานได้ด้วยค่ะ
จะบอกว่าทานง่ายมากฉีกซองเลยค่ะ ชงคู่กับน้ำร้อน รสชาติของเขาเนี่ยนะคะ กลมกล่อมเข้มเต็มรสกาแฟอาราบิก้าเหมือนเราไปกินที่คาเฟ่เลยอะ
ดื่มไปแล้วเนี่ยเขาช่วยปรับระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินได้ดีมากๆ เพราะสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ใครที่อยากจะมีหุ่นที่ดีมีสุขภาพที่ปังแล้วแล้วก็ต้องลองตัวนี้เลยนะคะ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพที่แท้จริงเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ